สวยแพงมาก ธัญญ่า อาร์สยามในชุดเจ้าสาว ควงอาโล่ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง โดยล่าสุดธัญญ่า อาร์สยามได้โพสต์คลิปที่ได้ควงอาโล่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานสไตล์เกาหลี ธัญญ่าในชุดเจ้าสาวแสนสวยและดูแพงมาก ออร่าเจ้าสาวจับสุดๆ ส่วนอาโล่ที่อยู่ในชุดเจ้าบ่าวก็หล่อละมุนมากเช่นกัน กับภาพเบื้องหลังถ่ายพรีเวดดิ้งที่สวยหล่อกันทุกชุดเลย แถมความน่ารักของอาโล่ที่แอบเขียนการ์ดบอกรักนะให้ธัญญ่าด้วย เรียกว่าใครเห็นคลิปนี้ของธัญญ่าอาโล่ก็ต้องบอกว่าสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆ และคอมเมนต์มีแต่คำชม เช่น นางฟ้า นางสวรรค์ เจ้าหญิง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเปรียบ เลิศที่สุด ยินดีด้วยนะคะคุณแม่ ดีใจกับพี่สวยสุดๆ ดีใจกับพี่สวยสุดๆ สวยมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่สวยหล่อที่สุด รัก ยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คนมีความรักสดใสน่ารักมากเลยค่ะ ละมุนไปหมดเลยทั้งความสวยความหล่อ เจ้าชายอาโลหน้าหวานมาก คุณพ่อคุณแม่หล่อสวยออร่ามากๆค่ะ ดีจังมีน้องคาโลด้วย สวยดูดีแพงมากจ้า สวยหล่อมากทุกชุดเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ